ทำไม Apple ต้องลงทุนสร้างสำนักงานใหญ่มูลค่าหลายแสนล้าน มาหาคำตอบได้ใน BRAND'S BRIEF EP นี้ค่ะ
And one more thing.
ทุกคนได้ดูงานเปิดตัว iphone ครั้งที่ผ่านมากันบ้างหรือเปล่าคะ รู้ไหมว่าฉากหลังที่เราเห็นคุณทิมคุกเขายืนพูดอยู่ทุกครั้งเนี่ย ก็ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนไกลเลย แต่เป็นที่ Apple Park สำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของบริษัท Apple ซึ่งก็มีมูลค่าสูงถึง 176,000 ล้านบาท โดยตั้งอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของ Apple Park กันนะคะ ทุกคนอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของเพจ BrandCase กันไว้ด้วยค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าไอเดียในการสร้าง Apple Park แห่งนี้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ตอนที่คุณสตีฟ จ็อบส์เขายังมีชีวิตอยู่แล้ว โดยที่เขาเนี่ยตั้งใจจะสร้างมันขึ้นมามากๆ แต่ทุกคนสงสัยไหมคะว่าทำไมคุณสตีฟ จ็อบส์ถึงได้ตัดสินใจอยากจะเอาเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมาทุ่มให้กับการก่อสร้างเพียงแค่ออฟฟิศให้พนักงานมาทำงานกัน โดยเหตุผลแรกเลยเนี่ยนะคะก็คือการที่แคมปัสเก่าของเขามันเล็กเกินไป โดยคุณสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาก็ได้มองการไกลแล้วค่ะว่าในอนาคตเนี่ยนะบริษัท Apple ของเขามันจะต้องเติบโตขึ้นมากกว่านี้ มีพนักงานที่เยอะมากกว่านี้อย่างแน่นอน ดังนั้นเขาก็เลยตัดสินใจค่ะสร้าง Apple Park แห่งนี้ขึ้นมาใหม่ซะเลยบนพื้นที่ 1.46 ตารางกิโลเมตร หรือถ้าเทียบง่ายๆนะคะก็คือขนาดของสนามฟุตบอลมาตรฐานเนี่ย200 สนามรวมกัน ซึ่งพอแคมปัสของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้ว แน่นอนว่าพวกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในก็จะต้องเยอะมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมที่สามารถจุคนได้ถึง 1,000 คน โดยเราเนี่ยก็จะคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะกับห้องห้องนี้ โดยจะเป็นภาพของคุณทิมคุกเนี่ยเดินไปเดินมาบนเวทีเวลาที่ Apple เนี่ยเขามีงานเปิดตัวหรือแถลงข่าวอะไรสักอย่าง หรือจะเป็น Wellness Center นะคะคาเฟ่ที่ใหญ่ 3 ชั้น รวมไปถึงศูนย์เยี่ยมชมค่ะที่เปิดให้คนภายนอกเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ ซึ่งพอ Apple Park เนี่ยนะคะเขามี Facility ต่างๆ มากมายคอยอำนวยความสะดวกให้กับพนักงานแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะช่วยให้พนักงานของเขามีทั้งเวลาในการทำงานที่ดีนะคะแล้วก็มีเวลาแล้วก็พื้นที่บางส่วนสำหรับพักผ่อนหย่อนใจได้ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยมีพื้นที่ในการสร้างสรรค์นะคะไอเดียใหม่ๆ กลับไปให้บริษัทนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ Apple เขาก็ยังใช้โอกาสนี้ในการออกแบบค่ะตัวอาคารหรือว่าพื้นที่ต่างๆของเขาใหม่ทั้งหมดให้ดูเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาคารหลักของบริษัทเขานะคะที่จะใช้พลังงานหมุนเวียนจากแสงอาทิตย์ทั้งหมด รวมไปถึงพื้นที่กว่า 80% ของแคมปัสแห่งนี้เนี่ยนะคะก็ยังเป็นพื้นที่สีเขียวอีกด้วย ซึ่งในการที่เขาเนี่ยทำแบบนี้เนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้ช่วยแค่ให้พนักงานของเขารู้สึกว่ามีบรรยากาศการทำงานที่ดีใกล้ชิดกับธรรมชาติเท่านั้น แต่ในมุมมองของคนภายนอกพอมองเข้ามาเนี่ยก็จะรู้สึกว่า Apple เป็นบริษัทที่รักโลกอีกด้วยและอีกเหตุผลหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือการที่แคมปัสแห่งนี้เนี่ยมันจะช่วยให้บริษัท Apple มีภาพลักษณ์ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าการที่บริษัทหรือว่าแคมปัสแห่งใหม่แห่งนี้เนี่ยมีความสวยงามมีความยิ่งใหญ่แล้วก็มีฟังก์ชันที่ครบครัน ซึ่งพอแคมปัสของ Apple Park แห่งนี้เนี่ยเขาเป็นที่พูดถึงหรือว่าเป็นที่ฮือฮาของคนมากขึ้นมากขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อไปอีกค่ะ คือทำให้คนที่เขาเก่งๆ่งๆเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าอยากจะย้ายมาทำงานให้กับบริษัท Apple จังเลย หรือในทางกลับกันค่ะ คนที่เป็นพนักงานเก่งๆของ Apple อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้สึกภูมิใจในองค์กรของตัวเองมากขึ้น อยากที่จะพัฒนาฝีมือของตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้ทำงานในบริษัทที่ดีๆ แบบนี้ต่อไป ถ้าจะบอกว่าคุณสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเป็นผู้มาก่อนการก็คงจะไม่ผิดอะไรนักนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ Apple นะคะ แต่ยังมีบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกอีกมากมาย ที่ได้เริ่มหันมาเปลี่ยนบริษัทของตัวเอง ให้กลายมาเป็นแคมปัสกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Google หรือว่า Microsoft เองก็ดี เพราะแม้ว่าบริษัทเนี่ยจะต้องทุ่มเงินเป็นพันเป็นแสนล้านขนาดไหน แต่ถ้าแลกกับการที่บริษัทเนี่ยได้ภาพลักษณ์ที่ดี ได้คนเก่งๆเข้ามาทำงาน รวมถึงรักษาคนเก่งๆของบริษัทเดิมเอาไว้ได้ มันก็นับว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเลยทีเดียวค่ะ